ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะว่ากระเป๋าของฮาดารานะคะ กันน้ำได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะให้ดูเลยนะคะ เวลาโดนฝนโดนหิมะนะคะ จะลุยน้ำตกลุยอะไร ตัวน้ำก็จะไม่ซึมเข้าเนื้อผ้านะคะ หยดน้ำจะเกาะเป็นเม็ดๆแบบนี้เลย พอเราถึงที่พักนะคะ เราก็สามารถใช้นะคะทิชชู่แห้งนะคะซับหยดน้ำออกได้ง่าย ๆ แบบนี้ ไม่ทิ้งคราบน้ำไม่ทำให้กระเป๋าชื้น พร้อมลุยพร้อมเดินทางไปกับสาวๆในทุกๆสถานการณ์ค่ะ กระเป๋าฮาดาราไปมาแล้วทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหิมะฝนน้ำตกใด ๆนะคะ ลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดูแลรักษาง่ายมากๆ และยิ่งไปกว่าความสะดวกสบายในการดูแลรักษานะคะ ก็คือฟังก์ชันจัดเก็บและก็ดีไซน์ที่สวยแบบนี้ อันนี้ก็คือรุ่น Classic 52 นะคะ พัฒนาต่อยอดมาจากคอมเมนต์ของลูกค้า เรียกได้ว่าลูกค้าเป็นคนออกแบบกระเป๋านี้ไม่ใช่เรานะคะ เพราะว่าในทุกๆคอมเมนต์จากลูกค้าที่กลับมา เรานำมาพัฒนาต่อยอดเป็นดีไซน์ใหม่ๆเรื่อยๆ อย่างเช่นรุ่นนี้เป็นต้นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าลูกค้าอยากได้กระเป๋าทรงขึ้นไหล่สายสะพายนุ่มไหล่แบบ single strap เกาะบ่าได้ดี และลูกค้าอยากได้อะไร ลูกค้าอยากได้กระเป๋าไซส์ใหญ่ที่สามารถใส่ iPad ได้ แต่ไม่ได้อยากได้ทรงที่มันดูเทอะทะ เลยออกมาเป็นไซส์ M ความสูงความกว้างประมาณนี้ ผู้หญิงสะพายยังไงก็ไม่ดูเกะกะนะคะ แถมยังจุของได้เยอะอีกด้วย และยังไงต่อนะคะ ช่องจัดเก็บต้องมีเยอะแยะมากมาย อย่างรุ่นนี้มี ยี่สิบเอ็ด ช่องการใช้งาน ดีไซน์รอบๆน้องนะคะ จะเน้นความสวยดูดีมินิมอลนะคะ ก็คือไม่เยอะจนเกินไปนะคะ น้อยแต่มาก มากที่ช่องจัดเก็บการใช้งาน แต่ดีไซน์เรียบๆแบบนี้เข้ากับการแต่งตัวได้ง่ายนะคะ วันนี้นิ้งแต่งตัวโทนสีขาวล้วนน้องก็ match ง่ายมากๆเลย มาดูกันว่าแต่ละช่องมีอะไรบ้าง เรามีทุกๆ ช่องที่ลูกค้าฮาดาราขอมา แล้วขยับขยายไซส์ให้หยิบใช้อะไรก็ง่าย อย่างเช่นช่องด้านหน้านี้นะคะ เราดีไซน์ให้เป็นช่อง cosmetic สาวๆสามารถใช้เก็บลิปสติกได้ถึง สาม แท่ง และตรงนี้เก็บตลับเครื่องสำอางเล็กๆได้ ตัวกระเป๋าเป็นแบบซิปตัว U นะคะ ก็คือมีปีกกันตกให้ไม่ต้องกลัวของหล่นหายเนาะ ด้านหน้ามีความจุมากๆ ใครจะเอา iPad แท็บเล็ตขนาดเล็กมาใส่ด้านหน้าก็ย่อมได้นะคะ แล้วทีนี้ด้านข้างทั้งสองฝั่งเนี่ยเราจะมีดีไซน์ที่เป็นของช่องกระดุมที่มันแบบเก็บของจุกจิกของสาวๆแบบดีมากเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบสเปรย์แอลกอฮอล์กุญแจรถอะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่ในช่องล้วงกระดุมตรงนี้ได้นะคะ หยิบจับใช้อะไรก็สะดวกแล้วเรามีมาให้ทั้งข้างหน้าและก็ข้างหลังเลยนะคะ มาดูด้านหลังเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของรุ่นนี้นะคะ สังเกตไหมรุ่นนี้คือด้วยความที่ไซส์มันเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นะคะ เป็นทรง oversize เพราะฉะนั้นน่ะแต่ละช่องมันจะมีความกว้างมีความ spacious ของมัน ก็คือเก็บอะไรก็ไม่แน่นนะคะ อย่างช่องนี้เปิดมาจะเป็นฟังก์ชันของ wallet ด้านหลังตรงนี้จะเป็นช่องใส่บัตรนะคะ จริงๆใส่ได้เป็น สิบ ใบนะเพราะด้านหลังตรงนี้เป็นช่องแนวลึกนะคะ และตรงนี้สามารถใส่แบงค์พับครึ่งได้ ส่วนหมุนมาฝั่งนี้เป็น partition นะคะ สามารถใส่แบงค์แนวนอนหรือคูปองใบเสร็จต่างๆ หรือลอตเตอรี่ได้ พื้นที่ตรงกลางตรงนี้นะคะ สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้อีกด้วย ก็คือแบบใบเดียวด้านหลังคือครบจบเรื่องทุกการเงินเลยนะคะ สามารถใส่สมุดบัญชีก็ได้นะคะ มาดูในส่วนของช่องหลักตรงกลางนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นช่องซิปตีเต็มเนาะ ซึ่งด้านในเนี่ยฐานกว้างมากๆ แล้วก็จุมากให้ดูความจุของเขา พอเราเก็บของในช่องเก็บของจุกจิกรอบๆแล้วคือด้านในกระเป๋าเราโล่งค่ะ เราสามารถเก็บของชิ้นใหญ่ๆได้เลย ด้านหลังตรงนี้มีช่องซิป safety นะคะสำหรับเก็บเงินสดของมีค่าต่างๆ หมุนมาฝั่งนี้นะคะ อันนี้จะเป็นใส่ของกุญแจนะ แล้วก็จะมีช่องใส่ปากกานะคะสองแท่งหรือเราจะเอาไว้ใส่เครื่องสำอางดินสอเขียนคิ้วอะไรอย่างงี้ก็ได้ แล้วก็ช่องล้วงอเนกประสงค์อีกสองช่องขนาดใหญ่แบ่งเก็บยาเก็บเครื่องสำอาง พื้นที่ตรงกลางกว้างๆแบบนี้สามารถใส่ร่มพับขวดน้ำเสื้อคลุมเสื้อหนาวผ้าพันคอได้นะคะ ใบนี้ใบค่อนข้างใหญ่นิ้งว่าจริงๆเหมาะมากๆสำหรับคนที่มีของค่อนข้างเยอะหรือเวลาเดินทางที่เราต้องพกของแบบเยอะๆนิ้งว่าใบนี้ใบเดียวเอาอยู่แล้วคือน้อง match ง่ายมากๆนะคะ เข้าได้กับทุกการแต่งตัวจริงๆ แต่ยังไม่ใช่แค่นั้นเพราะน้องให้ลูกค้าถึงสองสไตล์เพราะว่า นอกจากสายสะพายนุ่มไหลเส้นเล็กที่เป็นสายสั้นตรงนี้ที่มีความนุ่มแล้วก็กว้างนะคะ เป็นแบบ single strap เกาะบ่าได้ดีแล้วเนี่ย เรายังมีสายสะพายยาว cross body ที่เป็นสายสะพายเพื่อสุขภาพนะคะ บุฟองน้ำหนา ห้ามิลลิเมตรนุ่มๆทั้งเส้นแบบนี้ช่วยกระจายน้ำหนักได้ดีไม่ทำให้ไหล่แดงนะคะ ก็คือ หนึ่ง ใบได้ สอง ลุคเลยค่ะ วันในวันคล่องตัวเวลาเดินทางเป็นสายเส้นยาว ในวันที่เราต้องสวยๆไปทำงานหรือไปแบบเดินห้าง เราใช้สายสั้นก็ช่วย up look การแต่งตัวให้ดูดีได้ง่ายๆค่ะ แต่ถ้าเกิดใครนะคะ อยากมองหากระเป๋าอีกทรงอีกทรงหนึ่งนะคะ ที่เป็นทรงที่ฮิตติดกระแสในช่วงนี้มากๆก็คืออยากจะแนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะ ก็คือรุ่น Classic ห้าสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ น้องเปิดตัวมาใกล้ๆกันเนาะขนาดจะมีความเล็กกว่าเล็กน้อยใครที่พก iPad ขนาดมาตรฐานนี้แนะนำให้จัดเป็น Classic ห้าสิบสอง แต่ถ้าใครที่พก iPad mini นะคะ และอยากได้สไตล์ Pocket Bag นะคะ ที่เป็นซิปนิ้งแนะนำรุ่น Classic ห้าสิบเอ็ด ใบนี้นะคะ รุ่นนี้มี สิบเจ็ด ช่องการใช้งานนะ detail ช่องจัดเก็บต่างๆ จะน้อยกว่า Classic ห้าสิบสอง เล็กน้อย แต่ก็ถือว่ามีช่องที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ สิบเจ็ด ช่องการใช้งานนะคะ นี่คือรุ่น Classic ห้าสิบเอ็ด มีหลายสีนะคะ สามารถทักแอดมินเพื่อขอดูสีเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในส่วนของ detail ช่องจัดเก็บเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ จะมีช่องซิปเล็กๆ สอง ฝั่งเนาะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับรุ่น Classic ห้าสิบสอง นะคะ แต่ว่าช่องซิปตรงนี้มันจะมีขนาดที่เตี้ยกว่าเนาะ ก็เหมาะสำหรับใส่พวกลิปสติกตลับแป้งเล็กๆกุญแจรถอะไรอย่างนี้นะคะ และในส่วนของ detail ช่องซิปด้านหน้าตรงนี้ที่เป็นช่องใส่บัตรเนาะ ตรงนี้ก็เป็นช่องใส่บัตร และตรงนี้ใส่แบงค์เงินสดบางส่วนได้ หรือใครจะเอาตรงนี้ไว้ใส่พวกคีย์การ์ดบัตรโดยสารต่างๆ และตรงนี้ใส่เป็นเงินสดบางส่วนหรือจะเป็นแบบห่อทิชชู่แห้ง แล้วพื้นที่ด้านหน้าใส่ขวดสเปรย์แอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยก็ย่อมได้เช่นกันนะคะ เนื้อผ้าจะเป็น deluxe nylon นะคะ กันน้ำได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นดูแลรักษาง่ายแล้วไปได้ทุกงานนะคะ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นช่องซิปนะคะ ใส่โทรศัพท์มือถือ iPhone Pro Max ใส่ได้นะคะ เอส ยี่สิบสี่ Ultra Samsung เครื่องที่ใหญ่ที่สุดสามารถใส่ได้เนาะ แล้วก็ช่องซิปด้านบนตรงนี้นะคะ เปิดมาด้านในจะมีช่องล้วงอเนกประสงค์ สอง ช่อง ช่องซิป safety หมุนมาฝั่งนี้ก็มีช่องล้วงอเนกประสงค์อีกหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็จะมีช่องใส่ลิปสติกให้ สาม แท่ง ก็คือสาวๆแน่นอนทั้ง สอง รุ่นนี้มีช่องการเงินให้ มีช่อง cosmetic ให้นะคะ ของจุกจิกของสาวๆเก็บใช้เป็นระเบียบได้รอบๆทำให้เรามีช่องกว้างๆตรงกลางที่ฐานรุ่นนี้มีความลึกก็คือตรงนี้มีความลึกถึง สิบสองจุดเจ็ด เซนซึ่งเป็นความลึกที่ค่อนข้างลึกมากนะคะทำให้กระเป๋ารุ่นนี้จุมากๆนะ ก็คือเป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งทรงอีกหนึ่งลุคที่นึกว่าสาวๆมีติดตู้ไว้ช่วย up look ดีๆได้แน่นอนนะคะ นี่ก็คือ Classic ห้าสิบเอ็ด เนาะเดี๋ยวเปรียบเทียบอีกรอบหนึ่งให้ดูนะคะ ระหว่าง Classic ห้าสิบเอ็ด กับ ห้าสิบสอง นะคะไซส์จะเป็นประมาณนี้ทั้ง สอง รุ่นนะคะ มีสายยาว cross body ให้นะคะ ปรับการสะพายได้ สอง สไตล์ในส่วนของไซส์จะต่างกันประมาณนี้นะคะอ่านอกจาก สอง รุ่นนี้แล้วนะคะนิ้งมีอีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำจะเป็นในส่วนของไซส์เล็กลงมาอีกนะคะ อันนี้ก็คือ Classic สี่สิบเก้า นะคะ รุ่นนี้จะแตกต่างจากรุ่นพี่นะคะ ตรงที่เขาจะมีหูหิ้วเล็กๆ ตรงนี้นะคะ และแต่มีสายสะพายยาว cross body ให้ อันนี้คือ Classic สี่สิบเก้า แล้วน้องจัดเต็มมาถึง ยี่สิบเอ็ด ช่องการใช้งานในใบเล็กๆนี้ รุ่นนี้จะเน้นเป็นเหมือนทรงสไตล์แบบ bucket แบบน่ารักน่ารักเห็นไหมถือแล้วมันแบบว่าแบบว่าแม่บ้านญี่ปุ่นแบบน่ารัก classy นะคะ detail ก็คือจะมีความเรียบหรูดูดีเหมือนกันมินิมอลแต่ว่าช่องด้านในเยอะจัดเต็มเหมือนเดิมนะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าช่องมีอะไรบ้างเริ่มจากซิปด้านหน้าเลย ก็จะเป็นช่องใส่ cosmetic นะคะ ใครที่เป็นสาวว่าต้องหยิบล้วงหยิบลิปสติกเติมปากได้เร็วๆ รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ เพราะมีช่องใส่ลิปสติกอยู่ข้างหน้าเลย พื้นที่ด้านหน้ายังใส่ตลับแป้งใส่ blush on ใส่เครื่องสำอางจุกจิกใส่สเปรย์แอลกอฮอล์ได้อีกนะคะ เนื้อผ้าเป็น deluxe nylon เหมือนกันกันน้ำได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันถืออีกรอบสวย มาดูช่องด้านในกันนะคะ เป็นซิปตีเต็มนะคะ ไม่ต้องกลัวของหล่นไม่ต้องกลัวของหายเนาะ ตรงนี้แอบมีช่องล้วงให้เผื่อเราแบบว่าเอาอะไรเสียบลงไปแบบขวดสเปรย์แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยที่เราหยิบใช้บ่อยๆกุญแจรถนี้ก็ชอบใส่ในช่องเล็กๆตรงนี้เหมือนกันนะคะ มาดูช่องหลักตรงกลางนะคะ เรามีสายยาว cross body ให้เหมือนเดิมนะ อย่างที่บอกก็คือปรับสะพายเป็น cross body ได้นะคะ มีสายคล้องกุญแจให้ ส่วนพื้นที่ด้านในเนี่ยตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องล้วงนะคะอเนกประสงค์ สอง ช่อง และช่องซิป safety ด้านในตรงนี้นะคะ ก็คือสามารถเก็บเงินสดพาสปอร์ตสมุดบัญชีของมีค่าได้ หมุนมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องล้วงอเนกประสงค์ สอง ช่อง แล้วก็ช่องเสียบปากกานะคะ ฐานด้านในก็กว้างๆอย่างนี้นะคะ ด้านหลังยังมีฟังก์ชันอีกนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู เปิดมาก็จะเป็นแบบช่องการเงินนะคะ จะสลับกับอีกรุ่นหนึ่งนะ รุ่นสองรุ่นก่อนหน้านี้ช่องการเงินจะอยู่ด้านหน้านี้จะอยู่ด้านหลังเนาะ ก็คือจะมีช่องใส่บัตรและช่องล้วงตรงนี้ให้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครพกกระเป๋าสตางค์ใบยาวจะเอาช่องใส่บัตรช่องล้วงตรงนี้ ไว้ใส่คีย์การ์ดหรือเครื่องสำอางหรือว่ากระดาษซับมันเครื่องสำอางอื่นได้เช่นกันนะคะ ก็เป็น สาม รุ่น สาม ลุค สาม สไตล์ที่ฮาดาราเพิ่งเปิดตัวมาในช่วงนี้นะคะ และนิ้งคิดว่าทุกๆใบคือน้องมีความโดดเด่นนะคะ ในแบบของตัวเอง ใครชอบความสวยเป๊ะ สวยเป๊ะจุจัดเต็ม นิ้งแนะนำ Classic 52 ใครชอบความ casual สไตล์เกาหลี ใบขนาดไม่ใหญ่มาก นิ้งแนะนำ Classic ห้าสิบเอ็ด ส่วนใครชอบความ cute ความแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ ความแบบ classy ดูดีน้อยแต่มาก นิ้งแนะนำ Classic สี่สิบเก้า นะคะ ยังไงก็ฝากไปด้วยกับ สาม รุ่นนี้นะคะ แต่นิ้งรับรองว่าไม่ว่าจะได้รุ่นไหนไปก็ถูกใจแน่นอนค่ะ